นี่มาดูเรื่องของการนับศพจากในภาวะน้ำท่วมที่เกิดขึ้น ปรากฏว่าก็ยังมีความเคลื่อนไหวอยู่เรื่องนี้นะฮะว่าตกลงกี่ศพกันแน่
อืม
ไม่เชื่อใจปิดบังหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะฮะ
อืม คือต้นทางเรื่องนี้นี่ต้องมาจาก โพสต์ของคุณช่อเลยนะคุณธนาพลเอี่ยวสกุลเนี่ยนะครับ คือก่อนหน้านี้เนี่ยสองคนเนี่ยเป็นคนเปิดประเด็นก่อน ตัวเลขนี่ที่เขาพูดใน Facebook นะครับ
อ่าครับ
แล้วก็มีการเนี่ยคุณธนาพลที่เป็นคนนี้เขาเป็นบก.ของนิตยสาร อะไรนะที่
ฟ้าใช่ไหม
อ่าฟ้าเดียวกันนะครับ
อ่าฟ้าเดียวกัน
ก็บอกว่าเท่าที่ตามอ่านระดับความเสียหาย
ก็กลุ่มเดียวกันนั่นแหละ <laughs> อ่า
ในแปดจังหวัดภาคใต้ที่เจอภัยน้ำท่วมครั้งนี้ยอดคนตายไม่น่าจะเป็นหลักร้อยแล้วน่าจะน่าจะเป็นหลักพันไปโพสต์แบบนั้นคุณช่อพนิกาวานิชนะครับที่ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองตลอดชีวิตเหมือนกันนะครับจากการข้อหาในเรื่องของละเมิดจริยธรรมทางการเมืองที่ไปโพสต์
อ่า
ในโซเชียลวิพากษ์วิจารณ์สถาบันเนี่ยครับ คุณช่อนี่ก็มาเติมครับ บอกว่าเดิมเนี่ยประเมินตายหลักร้อย ตอนนี้คาดว่าอาจหลักพันเช่นกันค่ะ คนอดข้าวน้ำมาหกวันไม่นับคนแก่เด็กอ่อนผู้ป่วยติดเตียงแหมนี่ก็ถือว่าเป็นการ โพสต์แบบไม่ต้องอ้างใครครับเป็นพหูสูตรรู้ล่วงหน้าได้เลยว่า
อืม
อุทกภัยเที่ยวนี้เนี่ยตายกันหลักพันแล้วก็อีกคนหนึ่งที่มา
ครับ
ช่วยเติมในเรื่องนี้ก็คือ บิ๊ก บิ๊กโจ๊กครับ
บิ๊กโจ๊กบิ๊กโจ๊ก
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานครับ เมื่อวานนี้ก็ยืนยันเรื่องนี้ครับคุณบุญยอดครับ
ฮะ
อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ แล้วก็โพสต์ข้อความบอกว่าท่านอย่าลืมว่าคนต่างด้าวก็คน ท่านจะไม่นับเขาเป็นคนเหรอผมว่านายกท่านใจดำ ผมรู้ว่าท่านกำลังกดตัวเลขอยู่เพื่อการเมืองเพื่อเงินสองล้าน อย่าลืมนะครับพันศพต้องจ่ายเงิน สองพัน ล้าน จะกลายเป็นว่านายกพันศพอันนี้ท่านรับไม่ได้ รับไม่ได้ยังไงท่านก็ต้องรับอันนี้ก็เป็นลีลาของรองโจ๊กนะครับซึ่งถูกออกจากราชการแล้วแล้วช่วงหลังนี่โอ้โห
อืม
ดูเด็ดเผ็ดมันเลยคุณบุญยอด
ครับ ฮะ
ลีลาของรองโจ๊กนี่คือพูดแบบ
ครับ
เป็นนายตำรวจถ้ายังรับราชการอยู่เนี่ยมันพูดจาแบบนี้ไม่ได้เลยนะครับคือไปอ้างตัวเลขแบบไม่มีที่มาที่ไปมันก็เลยเป็นที่มาที่ทำให้ทาง กระทรวงสาธารณสุขครับ
ครับ
ทางปลัดกระทรวงเองนะครับก็มีการชี้แจงเมื่อวานนี้ก็มีการพูดถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับคุณหมอสมฤกษ์จึงสมานครับปลัดกระทรวงสาธารณสุข แถลงข่าวเมื่อวานนะครับ แล้วก็พูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่เกิดอุทกภัยครับก็บอกว่าเนี่ยจากวันแรกที่รับศพ เราไม่ได้ประมาทแล้วก็มีการเตรียมการให้ไปดูหน้างานหน้างาน ที่เตรียมไว้ จะมีตู้คอนเทนเนอร์เจ็ดตู้ซึ่งเราไม่รู้ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไร ไม่อยากให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก ซึ่งวันแรกแปดสิบห้าร่างจากนั้นเป็นหนึ่งร้อยสิบ และเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับภายในสี่วันคิดว่าจะเพิ่มมากที่สุดคือสองวันที่แล้วเพิ่มมาอีกสิบร่าง จากตัวเลขหากจะเพิ่มขึ้นน่าจะเป็นหลักหน่วย ตัวเลขที่ยืนวันนี้นะครับยังไม่ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบครับก็อยู่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบก็เป็นตัวเลขที่ทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยครับรวบรวมจากผู้ที่เสียชีวิตในช่วงอุทกภัยนะครับแล้วก็เป็นผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยที่เจอใน ที่มีการส่งตัวมาที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์ที่มอ ซึ่งก็เป็นตัวเลขที่มีการตรวจสอบนะครับแต่ว่าสิ่งที่รองโจ๊กพูดเนี่ยวันนี้ก็พูดเหมือนกับว่า มันมีเรื่องของคนต่างด้าว เสียมากแล้วก็พันพันกว่าศพที่บอกเนี่ยนะครับก็ส่วนหนึ่งก็น่าจะเป็นคนต่างด้าวจำนวนมากผมก็งงนะครับว่าเวลาเจ้าหน้าที่เขาเห็นคนเสียชีวิตเนี่ยมันแยกแยะไม่ได้นะมันไม่รู้หรอกครับว่าเป็นคนไทยหรือเป็นคนต่างด้าวก็ต้องเก็บมาหมดนะครับแต่ว่าขณะนี้เนี่ยที่พบ ร่างเนี่ยครับไม่ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ วันนี้นะครับทางรัฐมนตรีสาธารณสุขนะครับ คุณพัฒนา พร้อมพัฒน์ครับก็มีการชี้แจงกับสื่อประเด็นนี้เหมือนกันเพราะว่ายังเป็นประเด็นร้อนที่มีการพูดถึงตัวเลขผู้เสียชีวิตในอุทกภัยที่หาดใหญ่ฟังเสียงรัฐมนตรีสาธารณสุขครับ
ไม่มีรับแจ้งผู้สูญหายใช่ไหมคะ
ยังไม่ได้รับแจ้งเข้ามานะครับครับ
แล้วแล้ว
แต่อาจจะถ้าอาจจะแจ้งในหน่วยงานทางส่วนอื่นอันนี้อันนี้ผมไม่ทราบ
ถ้ารวมรวมรวมทุกจังหวัดที่ที่ภาคใต้ประสบพายุอยู่ครั้งนี้ท่านรัฐมนตรีมองว่ามันจะถึงไหมคะถ้ารวมทุกจังหวัดเลยที่ที่ประสบภัย
ครับ คาดว่าไม่ถึงนะครับคาดว่าไม่ถึง
ไม่ถึงไม่ก็ก็ก็ไม่ถึง
ครับ
ไม่ถึง
แต่ว่าทุกอย่างเนี่ยก็จะรวบรวมด้วยสุดท้ายก็จะเป็นใบมรณบัตรอยู่ละนะครับแล้วก็มีกระบวนการทางนิติวิทยาศาสตร์นะครับ
มองมองมองเจตนาของท่านสุรเชษฐ์ยังไงมาถึงออกมาพูดถึงตัวเลขเป็นพัน
ผมเป็นคุณหมอผมไม่มีมองเจตนาอย่างอื่นแล้วกันครับ
แต่แต่ดูแล้วก็ไม่ถึง
ครับไม่ถึงครับไม่ถึงครับก็เป็นตัวเลขตามที่เอ่อทางกระทรวงได้รายงานไปเมื่อวาน นะครับ
อันนี้ที่ไม่ถึงเนี่ยเป็นเพราะว่าเราเราแยกประเภทของคนที่เสียชีวิตจากเหตุอ่าจมน้ำ ใช่ไหมคะหรือว่ายังไง
เอ่อตัวเลขเมื่อวานที่แจ้งไปผมเข้าใจว่าน่าจะหนึ่งร้อยสี่สิบใช่ไหมครับอันนั้นคือนับเมื่อวันที่หนึ่งธันวาเวลาสี่โมงเย็นตรงนั้นเนี่ยก็เป็นตัวเลขที่รวมที่มอนะครับซึ่งก็จะมีจากทางโรงพยาบาลหาดใหญ่ที่ย้ายเข้ามาด้วยอันนี้ก็เป็นตัวเลขเป็นตัวเลขตัวนี้แหละครับ ส่วนถามว่าเป็นการสกรีนนิ่งออกไปหรือยังว่าเป็นผู้จมน้ำเสียชีวิตเท่าไหร่เป็นเสียชีวิตจากเหตุใดเท่าไหร่ตอนนี้ก็นิติวิทยาศาสตร์ก็กำลังดำเนินการคาดว่าจะจบภายในวันสองวันนี้แล้วล่ะครับ
ครับ อ่ะยืนยันตัวเลขชัดเจนว่าตอนนี้คือหนึ่งร้อยสี่สิบจนถึงวันที่หนึ่งธันวาคมนะฮะ
อืม
นะครับก็ชัดแล้วล่ะ แล้วถ้าจะไม่เชื่อหมอไม่เชื่อโรงพยาบาล
คือคือจะบอกว่า
จะจะจะเอายังไงจะไปหาหลักฐานตรงไหนกัน
จะไปซ่อนศพเออมันฟังได้ยังไงแต่ว่าประเด็นหนึ่งนะครับที่เอาตู้คอนเทนเนอร์มาเนี่ยอันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่ง
เออ ฮะ
ผมเห็นในโซเชียลคนมันถ่ายตู้คอนเทนเนอร์คุณบุญยอด
อ่า
แล้วก็มาคอมเมนต์เลยบอกว่าโอ้โหตู้คอนเทนเนอร์มาเออ
ในนี้มีศพประมาณอย่างนี้ใช่ไหมอ๋อ
ในนี้นี่ต้องหลายร้อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เอออย่างนั้น
แต่ว่าถ้าฟังคุณหมอสมฤกษ์พูดเนี่ยก็บอกว่าเป็นการเตรียมการเพราะเขาก็ประเมินสถานการณ์ว่ามันน่าจะมีผู้เสียชีวิตเยอะแต่ว่าประมาณไม่ได้ว่าเท่าไหร่
ครับ ครับ
เขาก็เอาคอนเทนเนอร์เนี่ยมาวางเจ็ดตู้
อืม
แต่วันที่ตอนมีในโลกโซเชียลมันก็ถ่ายรูปเนี่ยครับแล้วก็ไปแชร์ใน Facebook แล้วก็เม้นกันใหญ่เลยครับ
ครับ
เนี่ยพอฟังหมอสมฤกษ์พูดก็ได้เข้าใจแล้วก็ในเรื่องของสถานการณ์ที่เป็นอยู่วันนี้ตัวเลขยืนยันก็คือยังไม่ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วก็บอกว่าเนี่ยครับมีการพิสูจน์อัตลักษณ์ไปแล้วหนึ่งร้อยหกนะครับอีกสามสิบกว่าเนี่ยก็ยัง ไม่มีรายละเอียดแต่เข้าใจว่าอาจจะไม่เจอหรืออาจจะเป็นต่างด้าวอะไรนี่แต่ว่าพอคุณโจ๊กเนี่ยครับบิ๊กโจ๊กออกมาพูดแล้วก็ไปโยงประเด็นต่างด้าวก็เหมือนกับไปมองว่าเนี่ยมันมีต่างด้าวเสียชีวิตเยอะท่านอย่าลืมว่าคนต่างด้าวก็คนท่านจะไม่นับเขาเป็นคนเหรอเฮ้ย
ครับ อืม
บิ๊กโจ๊กนี่พูดอะไรตอนหลังนี่ ดูแล้ว เลอะนะ
กระฟัดกระเฟียดนะ
อืม แล้วก็ไม่미ที่มาที่ไปแล้วบิ๊กโจ๊กนี่เขาก็ตั้งเป้านะครับต้องถล่มทั้งผบตรคนปัจจุบันกับอดีตผบตรนะครับในส่วนของคุณต่อศักดิ์
<laughs> ฮะ ครับ
ซึ่งประเด็นคุณต่อศักดิ์นี่ต้องบอกว่าถึงวันนี้นี่เดือนเศษๆละเพราะว่ายี่สิบสาม ยี่สิบสามตุลานะครับ เอ่อเป็นวันที่คณะกรรมการรับเรื่องร้องเรียน ปัญหาใน ในสตชเนี่ยกลตลเนี่ยครับ
ครับ
เขามีมตินะครับว่า บิ๊กต่อเนี่ยครับพลเอกต่อศักดิ์เนี่ย ไปพัวพันเกี่ยวกับเรื่องของการ ทุจริตเว็บพนัน บี เอ็น เค Master
ครับ
จากวันนั้นถึงวันนี้นะครับเดือนเศษแล้วนะครับ ยังไม่มีการแถลงข่าวมีการชี้แจงจากบิ๊กต่ายนะครับพลเอกกิตติรัตน์พันเพชรว่าหลังจากที่กลตลสรุปอย่างนี้แล้วเนี่ย จะยังไงเพราะเรื่องนี้มันจะต้องไปที่ปปชนะครับแล้วก็บิ๊กโจ๊กเนี่ยก็ออกมาถล่มบิ๊กต่อนี่แบบคือก็เหมือนกับว่า หาประโยชน์ด้วยกัน
อืม
ในเรื่องเพราะว่าเพราะว่า รองโจ๊กนี่เขาโดนเว็บพนันออนไลน์เว็บไซต์ มินนี่
ครับ
เป็นเว็บพนันออนไลน์เหมือนกันแต่ว่าไอ้ตรงนั้นเนี่ย มันมีบัญชีม้า ที่ไปโยงกับคนของรองโจ๊กแล้วก็บอกว่าเงินในบัญชีม้านี่ก็ไปใช้ในกิจการที่เกี่ยวกับ รักษาพยาบาลคนในครอบครัวของรองโจ๊กอันนี้ก็เป็นข่าวที่เราได้ยินมาก่อนอันนี้แล้วก็เป็นสาเหตุสำคัญนะครับที่ทำให้รองโจ๊กเนี่ยถูกออกจากราชการแล้วรองโจ๊กคดีรองโจ๊กก็เป็นอยู่ที่ศาลอยู่นะครับอันนี้ก็ต้องก็ต้องไปว่ากันแต่ว่ารองโจ๊กตลอดช่วงที่ผ่านมานี่
ครับ ใช่ครับ
เล่นทั้งนายกนะครับแล้วก็ทางบิ๊กต่อซึ่งตอนนี้ฟังว่าก็ยังอยู่ที่อังกฤษนะครับในขณะที่บิ๊กต่ายเนี่ยพลเอกกิตติรัตน์ก็มองว่าเป็นคนใกล้ชิด กับบิ๊กต่อมากอันนี้ก็เลยเป็นประเด็นที่มองกันว่าไอ้เรื่องทุจริต ไอ้เว็บพนันออนไลน์ บี เอ็น เค Master เนี่ยครับมันจะสามารถเอาตัวบิ๊กต่อเนี่ยกลับมาหรือว่าดำเนินคดีอะไรได้หรือไม่อันนี้ก็ต้องรอนะครับว่าทางสตชจะสรุปอย่างไรแล้วจะต้องส่งปปชครับปปชก็ไปศาลฎีกา อันนี้ก็เป็นสถานการณ์ของรองโจ๊กนะครับที่ในช่วงที่ผ่านมานี่รวมถึงกรณีน้ำท่วม ก็ออกมาแบบโอ้โห ฟังแล้วนี่ ไม่น่าเชื่อครับว่าเป็นอดีตนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่จะพูดอะไรแบบที่ ไม่มีที่มาที่ไปนะ
อืมครับคือถ้ามีอะไรก็ต้องน่าจะออกมายืนยันให้ชัดเจนกว่านี้ถึงจะวิจารณ์อะไรก็ต้องมีหลักฐานชัดเจนใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ ร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบกับหลายพันนี่มัน
อ่า
มันคนละเรื่องเลยนะไม่ต้องหลายพันนะพันเดียวนี่ก็สาหัสแล้วนะครับ
ครับ แล้วแล้วถ้าเป็นคนไทยเนี่ยถ้าญาติหายเขาก็ต้องแจ้งถูกไหม
ใช่ใช่
ถ้าหายยังหาตัวกันไม่เจอน้ำท่วมแล้วอ่ากี่วันแล้วอะไรทั้งหลายนี่ก็ต้องมาแจ้งดำเนินแจ้งความกันก่อนอ่ะใช่ไหมฮะ
มันมันซ่อนศพไม่ได้หรอกครับ
อ่า
แต่ว่าบางทีในโซเชียลเนาะมันก็ปั่นกัน จำได้ตอนเหตุการณ์ช่วงพฤษภาธมิฬ ตอนนั้นก็มีการ ขับรถ จี เอ็ม ซี เนี่ยเข้าไปตรงราบสิบเอ็ด แล้วก็บอกว่าเนี่ยเอาศพเข้าไป เก็บข้างในไปฝังไปเฝิงอะไรเพราะตอนนั้น กำแพงรอสิบเอ็ดนะครับตรงบางเขนเนี่ยตอนสมัยก่อนเป็นกำแพงทึบนะ
อืมนะ
ทุกวันนี้นี่เป็นกำแพงโปร่งเลยแล้วตอนนั้นเนี่ยหลังจากพิสูจน์ทราบเลยมันไม่ได้มีอะไรอย่างนั้นคุณจะเอาศพไปฝังในในที่ตั้งทหารของรอสิบเอ็ดมันเป็นไปได้ยังไงแต่มันคือกระแสข่าวที่มันปั่นกันในโซเชียลเนี่ยครับคือผมพูดถึงเหตุการณ์ตรงนั้นก็เพื่อเปรียบเทียบให้เห็นกับในปัจจุบันเนี่ยครับพันศพนี่จากน้ำท่วมนี่โอ้โหมันเป็นตัวเลขที่มากมายมหาศาลนะครับ
ครับ ครับ
อันนี้ก็เป็นสถานการณ์ของ รองโจ๊กกับเรื่องอุทกภัยที่หาดใหญ่ซึ่งก็ยังเป็นเรื่องที่รัฐบาลยังเดินหน้าในเรื่องของการเยียวยาครับคุณบุญยอด
อืม ครับผมอ้าวนะครับ ก็เป็นข่าวที่เราต้องติดตามกันต่อไปนะฮะ